สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มนะครับวันนี้ก็จะแยกลูกนกกระทากันนะครับ วันนี้จะแยกลูกนกกระทานะครับ ชุดที่2นะครับชุดแรกผมอนุบาลไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ชุดที่2ก็จะอยู่ในตู้ฟักนะครับนี่อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็ อนุบาลไว้แล้วนะครับแยกไข่ออกไปแล้วนะครับก็จะเหลือ จากที่ฟัก ไม่กี่ฟองเองนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับวิธีอนุบาลกันนะครับลูกนกกระทานะครับ วันนี้จะอนุบาลนกกระทาใน เป็นกล่องไม้นะครับอย่างที่คุ้นเคยกันนะครับ รังนี้นะครับมาแยกไว้วันนี้ผมก็วอร์มไฟไว้แล้วนะครับอยู่ข้างใน ก็จะแยกลูกนกกระทานะครับ นี่ครับ ลูกนกกระทาจะอยู่ข้างในตู้นะครับเพิ่งเกิดได้เมื่อตอนเช้าเองนะครับ เราก็จะแยกลูกนกนะครับที่ออก อันนี้ขนก็เริ่มฟูแล้วเราก็จะย้ายแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นนกรุ่นที่2แล้วนะครับรุ่นแรกเดี๋ยวพาชมกันนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันด้วยนะครับ นี่ครับลูกนกที่แยกไว้ อันนี้พื้นส่วนพื้นที่อนุบาลตอนนี้จะเป็น พื้น ใช้ฟางนะครับ ใช้ฟางข้าวนะครับที่อนุบาลลูกนกนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจับลูกนกออกก่อนนะครับ ชุดนี้อัตราการเกิดก็ประมาณ 80-90% เลยครับเพราะว่าผมเอาฟักไว้200ฟองนะครับเอ้ย400ฟองนะครับก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครับจะเหลือ จากที่เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับเกือบ 50-60 ฟองนะผมไม่ได้นับนะครับ เปอร์เซ็นต์การออกถือว่าดีมากเลยนะครับชุดนี้ เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันอนุบาลข้างนอกอีกนะครับ นี่ครับเก็บ โอเคครับเดี๋ยวพาไปชมอีก ขั้นตอนหนึ่งกันนะครับ ครับเราก็ได้แยกลูกนกแล้วนะครับก็จะอยู่ในตะกร้าเดียวนี้ตะกร้าเดียวกันนะครับ ลูกนกที่แข็งแรงก็จะอยู่ตะกร้านี้ ส่วนที่ยังไม่แข็งแรงผมก็จะเอาไว้อยู่ในนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปชมพื้นที่อนุบาลกันนะครับครับส่วนพื้นที่อนุบาลครับก็จะเป็นกล่องลังเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็จะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ จะตั้งไว้ตอนนี้อุณหภูมิที่32นะครับ .9 นี่ครับพื้นที่อนุบาลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เตรียมน้ำแล้วก็อาหารไว้ให้พร้อมแล้วนะครับ ครับก็จะเอาลูกนกนะครับในตะกร้านี้เราก็จะใส่ไว้ข้างในเลยนะครับ เราก็จะปล่อยลูกนกไว้นะครับ ในนี้ อนุบาลไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกระจายก่อนนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น นก ทับกันตายแน่เลยนะครับ ก็จะเอาไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ บ่อแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมลูกนกแรกเกิดกันอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดแรกนะครับ ชุดนี้ก็เตรียมน้ำนะครับ ใส่หินไว้ครับ ข้อควรระวังเลยคือใส่หินนะครับ ถ้าเป็นโถน้ำแบบนี้นะครับนี่นกจะร่วงไปตายได้เลยนะครับ ก็ใส่หินไว้นะครับ ช่วงประมาณสัก ให้นกโตแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องใส่แล้วนะครับ หิน แล้วก็จะมีอาหารนะครับ อาหารก็จะใช้จะเป็นอาหารไก่เนื้อแรกเกิดนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ชุดนี้ผมก็จะใส่อาหารหมูไว้นะครับ ปั่น รวมกันไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมปิดไฟนะครับ หลอดไฟก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ ตอนนี้ผมใช้ 60 วัตต์ 2 หลอดนะครับ ก็จะเป็น 120 วัตต์นะครับ ล้างอาหารมี2อันนะครับ เดี๋ยวพาไปชม ลูกนกกันนะครับ ชุดแรกกัน ครับ ก็จะอยู่ในร้านอนุบาลแล้วนะครับ ร้านอนุบาลก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นนกคุ้มนะครับ แต่นกคุ้มอันนี้จะเป็นแต่ตัวผู้นะครับ <laughs> ตัวเมียไม่มีเลยครับ ส่วนอันนี้ นี่ครับ อันนี้จะเป็นลูกไก่บ้านนะครับ อนุบาลในแบบนี้นะครับ ลูกไก่บ้าน แล้วก็จะเป็นนี้ไก่บ้านนะครับ รุ่นแรก ไก่บ้านรุ่นแรกนะครับ นี่ครับ ก็จะมีคะรุ่นกันไปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ไก่บ้านนี้ แล้วก็จะเป็นนี่ครับ พามาชมลูกนกกระทากันนะครับ อันนี้จะเป็นลูกนกกระทานะครับ ชุดแรกนะครับ ที่ผมอนุบาลไว้ นี่ครับ พื้นที่อนุบาลก็เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นกล่องไม้นะครับ ตีสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ ตอนแรกเกิดนะครับ ผมจะใช้อุณหภูมินะครับ ผมจะใช้หลอดไฟ 60 วัตต์นะครับ 4 หลอดเลยนะครับ ปกติผมใช้ 100 วัตต์นะครับ ตอนนี้ 100 วัตต์ผมหาซื้อไม่ได้ครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนเป็น 60 วัตต์นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 หลอด พอนกโตได้ประมาณ 3 วันนะครับ ถึง 4 วันนะครับ ผมก็จะลดเหลือ อันนี้ 60 วัตต์นะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้ลืมไปนะครับ อันนี้จะเป็น 100 วัตต์นะครับ หลอดนี้ 100 วัตต์นะครับ ก็จะใส่มีแค่ 100 วัตต์หลอดหนึ่ง แล้วก็ 60 วัตต์หลอดหนึ่ง ที่เหลือผมก็จะถอดไว้ อย่างหลอดนี้นะครับ ก็จะไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็จะมี หลอดไฟแสงสว่างนะครับ เพื่ออะไรก็คือ ผมจะมีตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ นี่ครับที่ผมตั้งไว้ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกนะครับ ที่อยู่ข้างในครับประมาณ 30.4 ครับผมก็จะตั้งอุณหภูมิไว้นะครับ จะเริ่มทำงานที่ 34.0 นะครับ จะตัดอยู่ที่ 35.0 นะครับนะ ส่วนหลอดไฟ อันนี้หลอดไฟแสงสว่างนี้ก็คือผมจะต่อตรงเลยนะครับ ไม่ผ่านเครื่องควบคุมนะครับ เพราะว่า ถ้าอุณหภูมิภายในได้นะครับ ก็คือการทำงานภายในนะครับ หลอดไฟนะครับ จะตัดหมดเลยนะครับ ตัดหมดภายในที่นี้ก็คือ จะดับหมดนะครับ จะทำให้นกมืดแล้วคือร้องมากเลยนะครับ นกจะร้องก็คือจะกินอาหาร เพราะว่านกลูกนกครับจะกินอาหารตลอดเวลานะครับลองสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าลูกนกจะกินตลอดเลย24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าบางตัวกิน บางตัวก็ไม่กินนะครับ บางตัวกินไม่อิ่มก็กิน นี่ครับ อย่างตัวที่กินอิ่มนะครับ ก็จะไปนอน ช่วงนี้ นกจะไม่เอาหลอดไฟนะครับ จะไม่ต้องการความอบอุ่นนะครับ ก็คือถ้าอุณหภูมิภายในได้ครับ นกก็จะไม่ต้องการไฟนะครับ ก็คือกระจายกันอยู่ สังเกตง่ายๆนะครับ อันนี้ก็โตแล้วนะครับ ประมาณ 5 วันได้แล้วครับ อันนี้ 5-6 วันได้แล้วนะครับ นี่ครับ อาหารเหมือนกันนะครับ ที่ให้ก็จะเป็นไก่เนื้อแรกเกิดนะครับ แล้วก็ อาหารหมูนะครับ ปั่น ก็คือผมจะบด ผมจะใช้เครื่องปั่นนะครับ ปั่น แล้วก็จะข้างในก็จะเป็นตะแกรงนะครับ รองไม่ให้นกคุ้ยเขี่ยครับ อาหารหก ช่วยในระดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหัวเซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเปิดนะครับ เพราะว่าภายนอกผมจะเปิดแล้ว ให้มันอากาศถ่ายเทได้นะครับ ช่วง 1-5 วันนะครับ ผมจะคุมไม่ให้ อุณหภูมิภายนอกนะครับ เข้าไปเลยนะครับ จะเปิดช่องไว้หน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็จะเปิดแล้วนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ถ้าใคร เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับ หรือ หาความรู้นะครับ ก็ลองศึกษาได้นะครับ ผมทำคลิปไว้หลายคลิปเลยนะครับ การอนุบาลลูกนกกระทานะครับ ชุดนี้ก็ที่ทุกคนเห็นนะครับ หรือทุกท่านเห็นก็จะติดจองหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเขาติดจองนกสาวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีก 2-3 วันก็จะไม่ต้องกกแล้วผมจะย้ายนะครับ จะย้ายจากภายในนี้มาอนุบาลไว้ในนี้นะครับ แล้วผมจะย้ายไก่บ้านออกนะครับตอนนี้ก็จะเป็นไก่บ้านครับเหลืออยู่ประมาณ 4-5 ตัวเองนะครับเพราะว่า วันนี้ลูกค้าเขาเดินทางมารับนะครับลูกไก่งวง ก็คือลูกไก่งวงหมดแล้วนะครับผมก็จะใช้พื้นที่อันนี้ไปอนุบาลลูกนกกระทากันต่อนะครับ นี่ครับพื้นที่อนุบาลลูกนกกระทานะครับรุ่นต่อไปนะครับ นี่ครับ ถ้าใครอยากเลี้ยงหรือสนใจนะครับผมก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ช่องทางการติดต่อให้นะครับ ผมมีทั้ง Facebook แล้วก็แฟนเพจนะครับแล้วก็ YouTube นะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับแล้วก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ทุกท่านนะครับ เผื่อสนใจนะครับหรือ เลี้ยงแล้วยังมีเกิดปัญหาอยู่นะครับผมก็ยินดีให้คำแนะนำได้นะครับ เลี้ยงนกกระทานะครับถ้าไม่มีตายนี่ก็คือว่าโอ้โหเซียนมากเลยนะครับ ของผมก็จะรอดมาได้ถึงชุดนี้นะครับ เยอะครับตายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับประมาณ 60-70 ตัวได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับนี่ครับ ผมแนะนำนะครับถ้ามือใหม่นะครับถ้า จะอนุบาลลูกนกนะครับผมแนะนำมีตัวควบคุมอุณหภูมิครับจะดีมากเลยนะครับ พอควบคุมอุณหภูมินี้หมายถึงก็คือดีกว่ายังไงก็คือ อากาศภายนอกครับถ้าร้อนนี่ก็คือมันจะร้อนจัดเลยนะครับถ้าเราไม่มีนะครับ มันก็จะ จ้าตลอด ทำให้นกนะครับตายได้เลยนะครับ หรือ ช่วงกลางวันนะครับพีคๆเลยนี่ขึ้นไปอยู่ที่ 37-38 เลยนะครับ ภายในผมก็จะมีตัวตัดนะครับแล้วก็จะมีหลอดไฟครับเพิ่มเติมหลอดไฟนะครับต้องมีด้วยนะครับให้นกกินอาหารได้นะครับ ไม่งั้นนกร้องเสียงดังมากเลยนะครับ หลอดไฟจะต่อตรงนะครับ ครับก็ฝากทุกท่านนะครับติดตามเดชาฟาร์มนะครับผมก็จะพยายามอัพคลิปใหม่ให้ ทุกท่านนะครับรับชมด้วยนะครับ นกชุดนี้ก็ติดจองด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทาง YouTube นะครับที่สนใจนะครับจองนกรุ่นนี้แล้วนะครับ ก็ฝากติดตามเดชาฟาร์มด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ